มาทำความรู้จักปัญหาครอบครัวแหว่งกลางกันคำว่าครอบครัวแหว่งกลาง เป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกปัญหาสังคมประเภทหนึ่ง ที่เกิดในยุคที่ประเทศไทยอยากจะพัฒนาตนเองเป็นประเทศอุตสาหกรรม จึงมีการโยกย้ายประชากรส่วนหนึ่งให้ลงไปทำงาน เมื่อประชากรที่โยกย้ายเนี่ยก็ในวัยทำงานก็มักจะทิ้งบุตรหลานเอาไว้กับปู่ย่าตายาย เด็กที่เติบโตมาโดยครอบครัวที่ขาดคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย มีความอ่อนไหว หรือว่าเติบโตมาโดยที่ไม่ได้รับความรักจากบิดามารดา เมื่อบิดามารดากลับมาจากที่ทำงานแล้ว มักจะประสบปัญหาที่ไม่สามารถที่จะสื่อสาร หรือว่าทำความเข้าใจหรือว่าเลี้ยงดูบุตรหลานให้ได้ดีพอ ผมยกตัวอย่างครอบครัวหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่ต่างประเทศ เก็บหอมรอมริบ ยอมนอนข้างคอกเล้าหมู บุตรอยู่กับคุณตาคุณยาย ผ่านไปถึง 10 ปี เมื่อกลับมาแล้วนะครับ เยาวชนเนี่ยกลับเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้ว เที่ยวกับเพื่อนๆ ทีนี้ก็กำลังจะโดนทำร้ายร่างกาย ก็เลยใช้อาวุธปืนป้องกันตัว เมื่อผู้ปกครองทราบข่าวด้วยความรักครับ ก็เลยเอาเงินกึ่งหนึ่งที่ไปหามาจากต่างประเทศมอบให้กับผู้เสียหาย ในแง่นี้เนี่ยมันน่าคิดนะครับว่าเขาทุ่มเทโดยการยอมทำให้บุตรหลานมีอาการไม่เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วผลของการทำเช่นนี้ก็กลับต้องเอาเงินไปมอบให้กับผู้เสียหาย ปัญหาสังคมเช่นนี้ยังคงเกิดขึ้นนะครับ เราคงต้องช่วยกัน เราช่วยอะไรได้บ้างผอ.เก่งก็แนะนำว่ามันไม่เคยมีมาก่อนหรอกครับ โรงเรียนพ่อแม่ แต่ว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันจนกว่าปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายลง